งานกาชาดสารคามครับนี่แหละเที่ยง มาก่อนเขายังไม่เปิดครับหนึ่งวัน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้ยี่สิบสามพรุ่งนี้เปิดยี่สิบสี่ถึงวันที่สองนะครับ
ที่จริงอ่ะมันกระ
บ้านนะครับ เอาเพียงจะใส่ไข่ไปลงไป หอมกุนเลยทีเดียว
ได้ยัง
จิ้ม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 
อืม
ไง
อืมอร่อยเลย
มาแกง
ไม่ใส่ผงชูรสนะคะรับรองได้
เขา อุ้ยเอาก้อนใหญ่ก้อนเล็กดีกว่าแม่ว่า
ของกินร้านติ๊กต็อกมากมายเลย
นั่นไงนมนางยักษ์
นะ
นั่นไง
เขากินเลยเหรอ
ไหมเอาสีอะไรบอกพี่เขา อุ้ยเอาก้อนใหญ่ก้อนเล็กดีกว่าแม่ว่า
เนาะ
ไม่อยากได้ก้อนใหญ่อ่ะ
กินแล้ว
แตกแล้วปากอ่ะ
นมนางยักษ์นะครับ
อ่าใกล้ๆร้านนมนางยักษ์นะครับ
เจ้านมมีลูก
พี่ขวัญนะครับมารีวิวร้านอาหารนะครับ
นี่
อ้าวพี่ๆร้านนมนางยักษ์นะครับ เติมนมให้ฟรีนะครับสำหรับเด็กๆวันนี้เลยขอถ่ายภาพกับ ครูพี่ขวัญนะครับ
ยา
ครูขวัญฝรั่งเศส ก็พาเด็กๆช้อปปิ้งนะครับร้าน gift shop ของเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ นักช็อปนักชิมต้องมาเลยห้ามพลาดนะครับงานกาชาดจังหวัด มหาสารคาม อร่อยยิ่ง ยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับมาเที่ยวกันเยอะนะครับ เด็กๆมาสุดตาครับกับครัวจิ๋วนะครับให้เด็กได้ฝึกฝีมือทำอาหารนะครับ เด็กขายไม่ยาวเด็กตอนเห็นตอนขาเข้าแล้ว ไม่ลองก็ไม่ได้นะครับต้องให้ลอง ไปดูเด็กๆทำอาหารกันครับ
จะทำเป็นไหมล่ะ
ทำง่ายค่ะมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างนะพี่ๆสอนให้ก็ได้ ใช่ ครัวจิ๋วไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
เอาที่เราไปเล่นเล่นเล่น
อะไรดีคะ
เล่นกับมาแล้วดอก <laughs> เดี๋ยวคิดถึงอีกอ้าว
ต้มมะม่าหน่อยเพียงเพียงยังไม่ได้ข้าวผัด
ไปกันเลยครัวจิ๋ว
เพียงจะทำอะไรก็ทำแม่ไม่รู้
สปาเกตตี้ไหม
จะทำข้าวผัดบ่แล้วไข่เจียวไข่ดาว
โอเค
ข้าวผัดไข่ไป นั่งเลยเด็กๆนั่งข้างในใช่หมดข้างในหมด นั่นนะ เดี๋ยวขอมานั่งด้วยกัน นั่งไหนดีกัน
น้ำมันซอสหอยปลาน้ำปลาปลา
เออมันมีอะไรบ้างเนี่ย
มี
มีเตาแก๊ส
ที่เตา
พอเพียงเอาข้าวผัดบอก
มีซอส
ทำไมแม่ทำสปาเกตตี้ต้ม
แม็กกี้
น้ำปลาจิ๋ว
มาม่าอย่างนั้น
เอาน้ำปลาจิ๋วแล้วก็น้ำมันซอสมะเขือเทศแล้วก็ ซีอิ๊วอ่ะแล้วก็ซอสหอย
อ่าเดี๋ยวพี่เขาเอามาเสิร์ฟให้
ทำอะไรอ่ะ
เพียง เพียงมันคุ้มอยู่บ่เนาะ
ครัวจิ๋วมหัศจรรย์
เพียงทำไมไม่เอาข้าวกะเพราไข่ดาวเหมือนพี่ใจ
ทำได้จริง อ้าว
เก้าบาทค่ะ อันนี้เป็น
จ่ายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กะเพราขออนุญาตนะคะ
นี้ กะเพรา โอ้มีข้าวให้ด้วยตัวนี้
มีข้าว
ของเพียงมีอะไรเอ่ยข้าวผัดเหรอ
ข้าวผัด
อ้าว
ผัดเลยเพียงเอาหัวหลุด
อ่ะตอนแรกเราต้องจุดแก๊สก่อน ตะเกียงตัวนี้
มันร้อนเด้อ มีลงไปน้ำมัน
ได้
กินไหมอ่ะ
ได้ได้
กินแล้ว
เดียว
มันตั้งกระทะลงไป
เดี๋ยวผักไปเพียงจับจับด้ามมันไว้ด้วย
ทำไมไม่ค่อยได้อ่ะ
อ่าแล้ว
ของเพียงจะเป็น
ของหนู
ไข่เนอะ
เป็นหนูทำอะไรกับทอดไข่ได้ไหม
ฮะ
ทอดไข่
ได้เลย ของเพียงจะ
เออวางลงก่อนจับกระทะด้วยจับ
เฮ้ยเริ่มร้อนแล้วร้อน ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว
พอใจอย่าใส่น้ำมันเยอะทอดไข่ก่อนบอก ข้าวหมูเลย
เพียงทำอะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดหมู
พี่ใจน้ำยังยังไม่เดือดเลย เตาแก๊สตะเกียง
โอ้ทำไมของน้องมันดูน่ากินจัง
ดูน้องมาทำก่อน
น้องของ
ไฟเพียงขึ้นร้อนดีเถอะวะ
ร้อนแล้วได้ดีใจ
จริงเหรอ
เอาเลยเอาเทียมลงเลยเพียงเอาใช่เอาเทียมลง
ทอดไข่ก่อนเพราะว่าใจกระทะมันร้อนนานแล้วด้วยเนี่ย
เอาทอดไข่ เอามันแกะยัง
ทอดไข่นกกระทา
แม่ก็ผัดกับไป
อุ้ย
แล้วแม่จะผัดให้ มันจะหกไหมแม่
ที่จริงอ่ะมันกระเด็น
มันร้อนนานแล้วนี่ดัว
นะทุกคนกระเด็นมาถึงนี่เลยค่ะ
ทำดีๆเบาๆเบาๆ
เอ้ย กระเด็นอ่ะ
เอาตะเกียบไหมตะเลียวไหมตะเลียวไหม
เดี๋ยวไข่มันสุกก่อน
มันติดกระทะแล้วเห็นไหมเนี่ย
น่ากลัวมาก
ไงมันติดกระทะ
พอเพียงเนื้อหมูสุกหรือยัง สุกหรือยัง
ของน้องไม่น่ากลัวเท่าของเราอ่ะ
มันติดกระทะได้พอใจรีบอ่ะอ้อไหม
ป้ามันติดกระทะจริง
ก็มีทอดไข่เหมือนกันนะ แม่ของหนูลงได้ยัง
เฮ้ยไข่สุกแล้ว
ไข่สุกแล้วเหรอ
อ่า
ไข่เยิ้มนะเนี่ย
ไข่แดงยังไม่สุกเลย
เอาได้ไหม
ไข่เยอะมั้ง เอาแล้วแต่มาดูฝั่งเพียงกันบ้างนะครับ เอาเพียงจะใส่ไข่ไปลงไป
ต่อไปพี่ใจเอาพริกกับกระเทียมลงค่ะ
เดี๋ยวเปลือกใส่ที่เพียง
แกะไม่ได้
ใจจะผัดกะเพราตามด้วยพริก หอมกุนเลยทีเดียว การผัดกะเพราเราต้องคั่วพริกกับ กระเทียมให้หอม ลำดับต่อไปอะไรครับ
คนให้มันอันนี้ก่อน
คนแล้วลำดับต่อไปใส่อะไรเอ่ย
หมูแล้วก็ค่อยปรุง
อ่าใส่หมูลงไป
หมูเลย
อย่ามือจับเอาเดินตะหลิวจับเอาเทใส่นี่
ปรุงรส
ผม
ไม่ใช่ปรุง
ผมแล้วก็ยุ้มยุ้มยุ้ม
อ่าโอเค อ่าซอสค่ะ ซอสแม็กกี้
การผัดครั้งนี้จะไม่มีชูรสเลยนะครับไม่ใส่ชูรส อ่า
ต่อไปเราจะปรุงได้ยัง
เอาซอสมาใส่ค่ะ ไม่ไม่มีค่ะซอสแม็กกี้ค่ะ
โอเคมีแม่ช่วยนะครับ
ปรุงได้ยัง
ให้มันสุกก่อนค่อยปรุง
ไม่จะรอให้หนูทำเอง
เริ่มหอมซอสแล้ว กลิ่นซอสเริ่มขึ้นมาแล้วครับ พอใจใส่ ซอสหอยลงไป ตามด้วยอะไรซอส
ทำด้วย
ปรุงรส
แม็กกี้
ซอสปรุงรส แม็กกี้
เอ๊ะ
อย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็ม
ใช้เลย
ฝั่งของพอเพียงจะเสร็จแล้ว <laughs> เหลือแต่ข้าวใส่
ต่อไปเราก็ใส่
สุกยังล่ะ
กะเพรา
แล้ว น่าเลย กินนะชิมหรือยังชิมก่อนชิมก่อน
แป๊บนึงให้หนูให้
ถ้ามันจางก็ใส่อีกชิมก่อนชิมเลยเอาช้อนตักชิม
กลัวกลัว
ชิมเลยมาเลย
กลัวร้อนอ่ะ
ไม่ร้อน ไง หืม
แป๊บนึงยัง
อะไร อะไรนะ
อธิบายตัวเองไม่ออก
อะไรนะ
อธิบายไม่ออก มันมัน
<laughs>
มันแบบว่า
ไม่มีส่วนรสก็อร่อยเหมือนเดิมฝีมือตัวเอง อ่าน้ำหอยก็อร่อยแล้ว ราดเลยเสร็จยัง
ขอให้มันอันนี้ก่อนได้ไหม
โอ้ยังผัดข้าวเลยเนี่ย พอเพียงเริ่มผัดข้าวแล้วครับ
ไว้
เดี๋ยวลูกพี่พี่ให้
ทำไมมันถึงจะว่า
มันจะไหม้ได้พอใจเด้อใส่ซอสหรือยัง
หมดแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วก็ราด
อ่าพอใจเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนูเป็นคนดับไฟเองนะ
เทลงไป
ตาลงไป
เรียบร้อยเมนู
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
แม่เป่าเลยไหม
พอจิ๋วพอใจชิมหน่อย
แป๊บนึงมันร้อนมาก
เอาดู
แม่อย่างแรกก็ใส่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ
นี่ต้องเป่าแรงๆ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
อ่ะโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยไหนมีช้อนไหม
ไม่มีช้อนอ่ะ
ช้อนอยู่ใต้นี้เขาให้ทุกคนไม่ใช่บอก
เพียงตักเพียงเทลงเลย
แล้วช้อนไปข้างหน้าเลย ช้อนพี่เขาให้ทุกคนอยู่ไม่ใช่บอก
เราเดี๋ยวไปเอาช้อนกันเอออร่อย เออชูรสก็ไม่มี
ต้องฝีมือลูกๆล้วนๆเลยค่ะอร่อย วันนี้ต้องเฮ็ดกินเองได้ปะเนี่ย
อืม
มาใหม่พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้คนจะคนเยอะ
พรุ่งนี้ก็ทำทำอีกข้าวหนึ่ง พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ข้าวผัดเพียงแซ่บๆชิมข้าวผัดดูอร่อยมั้ย
เอาโอ้นอน มีได้ช้อนยัง
ยังไม่ได้ช้อนเลยใส่เอียง
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
นะครับบ๊ายบายจิ้ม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 
อืม
ไง
อืมอร่อยเลย
หมดยัง
ไม่ใส่ผงชูรสนะคะรับรองได้ อยากข้างหน้ามันทำสปาเกต
กลับแล้วนะครับวันนี้มาก่อนนะไม่ได้เสียค่าเข้าสักบาท พรุ่งนี้เริ่มงานนะครับจากวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สอง วันที่สองพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่พรุ่งนี้จะต้องเสียค่าบัตรนะครับ กันกันง่ายสวัสดีครับ